ขุดต่อเลยพี่ปื้มเจอหรือเปล่า อุ้ย พี่ปื้มเจอสมบัติอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยระวังนะ เจอหรือเปล่าอะไรอ่ะอุ้ย เหมือนเราจะเจอแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง เจอยังพี่ปื้ม อุ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาสำรวจสิ่งมีชีวิตบริเวณ ทะเลบางแสนเนาะ นี่ไงพอเจออะไรด้วยเนี่ย ปื้มเห็นป่ะเพื่อนๆเห็นกันไหมเนี่ย พี่ปื้มขุดหน่อย ลองขุดดีดูสิมีข้างในมีอะไรหรือเปล่า ใช้ตัวขุดเลยใช้จอบขุดเลยใช้เสียมขุด เสียมขุดเอ้า ช่วยกันขุดอึ๊บ เอาเรามาสำรวจกันดีกว่าช่วยกันขุดว่าจะมีตัวอะไรไหม หาสิ่งมีชีวิตกันดิอุ้ยนี่ไง เจออะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ เนี่ย โอ้ยพี่ปื้มอย่าจับมั่วดิ <laughs> ใช่เดือนหรือเปล่าเอ้าพี่ปื้มอย่าปัดไปดิ ไปไหนเลยช่วยกันขุดพ่อช่วยด้วย อึ๊บ เจอยะเจอไหม เจออะไรยัง อุ้ยเหมือนพ่อเจออะไรแข็งๆเลยอ่ะ เหมือนเจออะไรแข็งๆอยู่ข้างใต้นะ อุ้ย เจอสมบัติหรือเปล่า อุ้ยรู้อะไร เร็ว ขุดให้เพื่อนๆดูเร็ว มีไหมมีไหมมีไหมอุ้ย มีหรือเปล่า ว้าย โอ้โห ถล่มเลยอ่ะโอ้ยนี่นี่นี่ เหมือนพ่อจะเจอแล้ว ตะขาบเหรอ ตะขาบน้ำเหรอ นี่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  เนี่ยเดี๋ยวใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้ได้ซ่อนกับน้ำทะเล นี่นี่เอามาใส่นี้ไงให้เพื่อนๆดู เราเจอตัวอะไรเนี่ย เราเจอตัวอะไรกันเนี่ย ไหนอ่ะ โอ้หนีไปแล้วว่ะพี่ปื้ม หาใหม่หาใหม่หาใหม่ เฮ้ยรู้อะไร พี่ปื้มขุดเร็ว อุ้ยนี่ไง ใช่เดือนหรือเปล่าพี่ปื้มระวังนะ มาเดี๋ยวพ่อเอาให้เพื่อนๆดู นี่ไง นี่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 เอาขึ้นมาดูบนนี้ อ่ะพี่ปื้ม เรามาดูพร้อมๆกันนะเราเจอตัวอะไรด้วย นี่ไหนอ่ะ ระวังระวังเด็กๆระวัง
ระวังนะเดี๋ยวเราจะ
เนี่ย เราเจอเหมือนจะเป็นไส้เดือน ทะเลหรือเปล่าเนาะพี่ปื้มเนาะเนี่ย ดูดิมันกระดึบกระดึบได้ด้วยอ่ะ นี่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  โอ้นี่นี่มันกระดึบไปแล้วเนี่ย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  เหมือนไส้เดือนเลยนี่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 นะ เฮ้ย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 ปล่อยดีกว่าเหมือนไส้เดือนทะเลเลยเนาะพี่ปื้มเนาะเออต่อเลยพี่ปื้มเจอหรือเปล่า อุ้ย พี่ปื้มเจอสมบัติอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยระวังนะ เจอหรือเปล่าอะไรอ่ะอุ้ย เหมือนเราจะเจอแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง เจอยังพี่ปื้ม อุ้ยอะไรอ่ะ
มันผีหรือเปล่า
ไหผีหรือเปล่า
ไอ้ผีหรือเปล่า
ไหผีหลอกเหรอ ไหนอ่ะ
อย่าไประวังคนอื่น
โห พี่ปื้มเราเจออะไร ไหผีเหรอ <laughs> ขุดต่อกันดีกว่าเอาสมบัติที่เราเจอไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้พี่ปื้มกำลังขุดหาสมบัติต่อแล้ว นี่เมื่อกี้เราเจอไหผีเหรอ ไหผีพี่ปื้มขุดเร็วช่วยกันขุดต่อ จะเจออะไรไหมอุ้ย เหมือนพ่อจะสะดุดอะไรบางอย่าง เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย ปูอะไรนะ ปูอะไรอยู่ในนี้ ปูนาขาเกมันอยู่ในนี้ได้ยังไง ปูทะเล ว้าว ใคร ไปล้างน้ำก่อน โอ้โห พี่ปื้มเจอปูนาขาเก เราจะเจอสมบัติอีกไหมอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย นี่เราเจอไส้เดือนทะเลอีกแล้ว ใช่หรือเปล่านะพ่อก็ไม่รู้จักนะ ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ไงนี่ไง ให้เพื่อนๆดูหน่อย ว้าว สำหรับคนกลัวก็จะกลัวหน่อยเนาะพี่ปื้มกลัวหรือเปล่า พี่ปื้มกลัวไหม ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ใช่ไหม โอ้หาไม่เจอแล้ว ตอนนี้เรามาพิสูจน์ดีกว่าไหผีข้างในคืออะไรเนี่ยไหที่เราเจอเนี่ย เนาะพี่ปื้มเนาะ ปื้มได้หอยอะไรเปลือกหอยนี่นะโอ้ นี่ไหผีของพี่ปื้มอ่ะ เคาะออกได้ไหมอ่ะ โอ้ยอย่าเคาะเลยเนาะเดี๋ยวผีจะออกมานะ ไม่เอานะ โอ้เนี่ยเปลือกหอยตัวใหญ่ๆเต็มเลยอ่ะ นี่เขาเรียกอะไรพี่ปื้มนี่ เนี่ย สาหร่ายหรือเปล่า สาหร่ายเหรอ
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร
สาหร่ายเต็มเลย
ไม่ใช่อะไร
อุ้ยนี่พี่ปื้มนี่เราเจออีกแล้ว หอยแมงภู่
ไม่แมงผู้
ตายหรือยังอ่ะตายแล้วเหรอโอ้นี่โอ้ ไม่เจอ
ไม่หอยเงา
ตายแล้วอ่ะ
หอยเงา
ฮะ
หอยเงา
เรียกหอยเงาเหรอ
ใช่
พอไม่รู้จัก
หอยเงา
ไหน พี่ปื้มเจอสาหร่ายเหรอ โอ้โหสาหร่ายทะเล เจอมีสิ่งมีชีวิตอีกไหม อุ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ เจออะไรครับ ว้ายพี่ปื้มเจอทราย โอ้โน อันนี้ฝนตกแล้วเนาะพี่ปื้มเนาะ ฝนตกน้อย เดี๋ยวพี่ปื้มจะ ไป
ไปดูปลาการ์ตูน
เดี๋ยวพี่ปื้มจะไปพาดูปลาการ์ตูนคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย